สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เฮาสิพามาย่างตลาดกับ นางเอกบ่าวบุญเนาะว่าเฮาสิได้หยังมีเงินอยู่หนึ่งแสนสบายดีกัน
มีงบอยู่หนึ่งแสนกีบสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาสิได้หยังแน่มาตำกิน
ไปไปซื้อของด้วยสิได้หยัง สิได้หยังมาตำกินไปไปเบิ่งหัน ไปซื้อเบิ่งหมูยอดูค่ะ
เออเรื่องราคาก็ได้ง่ายเอาหัวใจติ๊กไก่เต็งมัน เมื่อไรมันแป้คือเก่า
เออบ่ได้ต้นเกม ต้นเกมแมงนั่นเนี่ยขายหิวข้าวจนสั่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
น้องก็ยังบ่กิน แม่น
สิบยังเอ้ย สิบยัง <laughs> สิบแปด
เมื่อยแรงว่าว่าบ่เชื่อแต่ผู้ที่ถามกูอยากตอบมั่วไปแล้ว
สิบเพิ่นว่าเนาะ
ลืมจ่ายค่าขนมปัง
ขาดจ่ายตัวมาแล้ว
ได้แล้วได้อย่างหนึ่งแล้วเนาะ
รุดเร็วรุดรถเงินก็ขึ้น
กุ้งกุ้งลงเท่าไดเอ่ยนะ
กุ้งรถแสนสี่
โลแสนสิบบ่
ก็นั้นมันขึ้นอยู่ด้วยมือ
ไม่ยังสุดนะ
ตอนสบายแสนตอน
นี่
อาคาปลาทู
แม่ค้าเพิ่นได้ขายดี
ปลาทูเด้ มาแล้วเออเอามาแล้วไปส่งเลย
ย่างย่างอ้อมไปทางนั้นน่ะ
ค่ายังเนี่ย
ตลาดสดตลาดสด
ค่าจะเที่ยวกู
กุ้งกุ้งเพิ่น ไปเบิ่งว่าสิเอา ซื้อ แล้วป้าจอยเกือบงามแล้ว <laughs> เบิ่งตลาดเนาะพ่อแม่เนาะ โอเค ผักยังยังบ่นะก็ได้ผัก
ป้ากับบ่ได้จะ
ผัก
จำกัดว่าหมูติดหน่อยห่อนหรือบ่ห่อนบ่ได้จำกัด
บ่สนใจอยู่ว่าพ่อบ่จะติดแต่ข่อยเต็มบ่บ่ ติดประโลดบ่ได้สอนนะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ด
ปลา ปลาเกษตรบ่
เออเอาไหมขักใส่นะ กำหนึ่งออดที่สุด สามมันหาพัน
เอาวะ เลือกเลือกนะ ไปตำตำกินเนาะ ตำก็แซ่บได้เนาะ
เมนงามซ้ำ
ซ้ำสิกินผัก
แล้วใหม่โยกแล้วใหม่
กินขนมแล้วก็หมดสามพัน
หาพันกีบ
ข้าวนี้กับนางเทมดกินนี้กันไม่ตก
สองลบหรือสามลบมันอีก
ไม่ยัง
อันนั้นแล้ว เสียแล้วไปเลาะตลาด มึงนะ
หากอะไรสองอย่างเงินแสนหนึ่งเนาะ ว่าสิได้จักอย่าง
แม่น
เอากระเทียมมา แน่น
ห้าพันดู อ่าหัวสีแดงหอม
<laughs> หัวสิเละๆก็ได้สาม สามอย่างแล้วเนาะ
แม่น
ก็ได้สามอย่าง กระเทียมหมองนี่ก็งามเนาะกระเทียมเนาะ ไปทางนี้ นี่ แม่น แวะมา หลอดตลาดอ๋อกระกระตานี่คืองามแท้อันนี้
อืม กระตาขมาก กระตาของผู้เฒ่าใช้ขมากค่ะ
อืม
เอามาสวย
เอาแครอทจากหัวดู เอาไปตำให้มันเป็นสีเป็นชั้น
ขายได้ไหมค่ะ เอาอันเดียวบ่
เอาจัก สองอันก็ได้ เริ่มเก็บบ่เลยเนาะ
แม่เอามาสวยเนาะ
อืม
เพราะว่ามื้อมื้อเช้านี่มื้อเช้ามื้อ เอาน้ำแปะเพื่อนไป อะไรตลอดบ่โอ้ย ดอย
ปวดแขนด้วย ได้จักอย่างเลย
สี่ไอสี่อย่าง
สี่ สี่อย่าง
ยังเหลืออยู่ห้าหมื่นกีบ
ยังเหลือเนาะ ยังเหลืออยู่ ของหงเขาก็ยังมีอยู่เนาะอยู่เพื่อนเนาะ
แม่น เอามาสวยแล้วประมาณนี้
เขาเก็บเก็บเลยเนาะ กระท้อน
ร้านแกงหน่อไม้
ห้าพันกีบอ่ะ
เขาปิดหมดแล้วแถวนี้เนาะ ก็ตามเพิ่นไปหมากย่างอันนี้ปะจอย
จักเลยบาดเคยกินแล้วก็จะ
อีหยังว่าเขาเรียก
มากระทินหน่อยอ่อนงามได้เอาบ่
เออเอาเอาก็ได้
ไม่กล้าไปใจเด้บาดนี้
โอ้มีหอยเดืออีกเฮ้ย หอยเดือ หอยเดืออันขายได้เนี่ย
พอเดียวฮะตอนละสิบห้าถึงกิโล
อ๋อตอนละตอนละสิบห้า อยากบ่
อืม รักแท้เนี่ยเนาะ
หาหาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่นะ
จะได้หน่วยใหญ่
โลหนึ่งเท่าใด
โลสามสิบ
อ๋อโลสามสิบเลือกเอาด้วยป้าจอย เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่เนาะ
เนื้อก้อยเนาะ
โดยหัวก้อย อันนี้ก็เลือกหอยเดืออยู่เนาะพ่อแม่ โลหนึ่งเท่าไหร่นะสามสิบบ่
แม่นโลละสามสิบ ครึ่งโลสิบห้า
แมน เอาจากเครื่องโลก็พอเนาะ กินบ่เบิดเด้
เป็นยังบ่ยังไง
หอยนี่มันอยากขมเลยเนาะ
โดย เอาเมืองเถื่อเพิ่นอยากกินก้อยเนาะ
แม่น
ก้อยหอยเดือพ่อแม่พี่น้อง
บ่หาเอาเป็นตัวน้อย พอละมั้งแต่นี้ หาพันบ่
สั่งมึงดิ
ไม่ต้มใส่เขาลูกนะ
ไข่มันฝรั่งนะบอกเขาอ่ะ
อืมอืมเขาใส่แครอทไม่ค่ะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเป็นอยู่บ่นะป้าจอย <laughs> เบิ่งตาสั่งเป็นอยู่บ่เนาะ เอาเอาจักครึ่งโลได้ไหมคะ เงินเงินแสนเดียวเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้หลายอย่าง
สายจะซื้อสายเดลูก
เลย
คือยังบ่
เงินแสนเดียวแต่อยากกินหลายอย่าง <laughs>
ยกสิแนวละน้อยเนาะคือลายมันผัดอันนั้นเหลือ
โดย
สิแนวละน้อยน้อย
ก็กินก็กินสองสามคนเนาะ
สาม
สามคน หมากย่านี่ไหมคะ
มักหลอด
หมักนอด เออ เฮาก็หมักนอดติเฮา
เป็นวินเป็นหยังก็กินก็ดีได้
เฮาก็
เป็นวินเป็นหยังแก้
อันคนไทยเขาห้องอันสาวรสทำบ่แม่นบ่ อ๋อหมักนอดติ
จะอยากลองบ่
บ่ สมแม่เนาะ หอยจูบก็มีเฮ้ย
มาเบิ่งหมากกระถิน
มักกะทินอ้าซื้อยานางไว้พร้อมเด้อป้าจอย
เอาไหมค่ะ
เอาตอนอ่อนเนาะ
มันแก่กระเทินจ้ะ
มัดเท่าไดมักกะทิน
สอง
มัดสองพันมักกะทินตัวน้อยนะป้าจอยตัวทั้งลม
นี่เนาะ
แม่มันแก่แล้วเนาะ
แก่เลย ที่นี่แหละอันเดียว
เอายานางยานางเมื่อไหร่เนาะ เถื่ออย่าแกงหน่อไม้เนาะ
พอเขาได้ยานางจัง อันนึง
ห่อละพันเท่านั้น
ได้หลายอย่างได้พี่น้องยัง
เอา ซื้อ
ยังเหลืออยู่
ยังเหลือไปไป
เขาจะเอายังต่อวะดิ
เอาเครื่องแกงหน่อไม้ป่ะครับ
แกงไม่เนาะ
เอาเครื่องแกงหน่อไม้เนาะอันเทื่อ อันเทื่อเฮาอัน ได้หน่อไม้มาใครในแกงแล้ว
นี่ไปซื้อเอาในคุณ
โอ้แมวหน่อย เข้าเข้าไปนี่ก็ได้นี่ เดี๋ยว
มีไหมคุณลูกมีมีผัก
แม่ ได้ได้ไปไปพุ่นก็ได้ โอ้
ไปลิ
โอ้ ฮ้อนฮ้อนแม่พี่น้อง
จะบองกำลังดา
เจียวแมงดา ตามเพิ่นไปเลยว่าเพิ่น เครื่องแกงหน่อไม้
สามอันสิบก็ได้
สามอันสิบเพิ่นว่า
อันนั้นสามอันห้า
ป้า อย่านางคืองามแท้เนาะ
เออเขียวเขียวเลย
อืม
นี่เจ้าขายแล้วได้นะ
สามอันห้าก็ได้หรอก
สามมัดห้า อย่านางขายกำเท่าไรนะ
พันเดียว ได้เป็นน้ำก็มีด่ะ
อืม ยังบริแกงถามเบิ่งซื้อ ซื้อซื้อเมื่อไหร่ซื้อนะ
อืมผักเกษตรซื้อในใจคืองาม
ซื้ออยู่ทางกลางค่ะ
โอ้
ยอดอ่อนๆเลย
อืมจะแซ่บ จะจะได้ขะแยงใส่น้ำก็ได้ แยงใส่มัน
เอาผักกระแยงน้ำก็ได้เพราะว่า
ไปเตาะ
ลังเถื่อเฮาบ่ได้ลงไปหาเนาะ
เนี่ย
เพื่อนเฮาใกล้ทงนาอยู่เฮาหอดขี้ข้านลงไป
อะไรได้หรอไหมค่ะ
อันนี้เอาหกสิบอ่ะ
เอา เอาหาพันก็พอมั้งเนาะ
สิบพัน
เพราะว่าหลายหลายมันก็กินบ่เบิด อย่านางแล้วงามๆปะจอยนะ
แม่นที่ดินเขาซื้อผมงามปานใด
เอาอีกบ่ หนะกำนึง เพื่อเฮาไปยี่ใส่เขียวๆแล้วเนาะ ยี่ใส่ ยี่ใส่เขียวๆงาม เอาอย่านางกำนึงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทอนใหายใบซิบได้ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นหาย
ยังเหลืออยู่บ่วัน
เหลืออยู่
ยังยังเหลืออยู่เนาะ อ๋อ
เอาเสียอย่างต่อไว้
ไปหล่อไปเรื่อยๆ เครื่องแกงเขาก็ได้เนาะตอนนี้
ใหญ่ขอยาก
ตอนตอนนี้ขาดแต่หน่อไม้บ่
แม่น ขาดแต่หน่อไม้ คือว่าสิซื้อหน่อไม้ด้วยบ่
ไปเบิ่งพุ่นปะ
หน่อไม้อยู่ข้างนั้นนะเก่างาม
แม่นเห็นเห็นหน่อไม้ไรข้างนะ ทั้งเถื่อถ่าเพิ่นซื้อทั้งเถื่อเครื่องแกงหน่อไม้เน่าก่อนได้เนาะ ตามเพิ่นไป สิไปซื้อหยังอีก พุ่นหน่อไม้ไรป้าจอย เจ้านะ อันนั้นนะมัน
ทำไมนะเห็นไหม อืมทำไมข้างไพ่
หน่อไม้สังไพ
กองซีฟนะ
กองเท่าไรนะ
กองซีฟ
กองสิบ
สองกองสิบห้าไร่อยู่บ่
มันบ่ได้ดูลาแม่
เอามา
หน่อไม้สดๆโลดทับใหม่ๆ
หน่อไม้สังไพ
ไล่กองซีฟคือกัน
หน่อไม้นี่มันอ่อนได้แกง
มันก็จะไพ่นะอ้อ ไม่จะไพ่บ่ลูก
ทำไมนี่บ่ เอาว่าสอง
เอากล้องหนึงเอาบ่จะออกบ่ลูก
บ่รถบ่เงินบ่พอได้ไหม
โอ้ยที่พันหนึ่งลูกเป็นเจ้า
พอบ่ ถ้าถ้า ถ้าบ่พอชำใดก็ลดให้เนาะเงิน <laughs>
เฮ้ยแม่ก็ได้ไม่เอาเลย
ดาวเผือกพี่น้อง
เออ
ขอบใจลูกโอ้ยขอบใจขอบใจ
เด้ ได้พอดีเนาะ
มันแต่มาทันเนาะฉันก็บ่ได้ทัน
อืม เหลือจากพันเงินแสนนึง
โอ้เดืออยู่เนาะเดือสิบ สิบห้าพัน
เหลือสิบห้าพันบ่
คือเครื่องแกงลูก
เครื่องแกงเขาก็ซื้อแล้วเนาะแต่ว่าสิเอาเพิ่มบ่ หรือว่าสิซื้อเป็นนกบวบน้อยบ่
ไปจากไรเนาะ
แกงแซ่บได้นี่หน่อย
เออนั่นแหละหาพัน
เนาะ
หาพันบ่เนี่ยนะ
โอ้ย
เอาบวบเนาะ
ใจละลาย
อุ้ย
พอแล้วบ่ลูกทำไมฮะ
ชน พอแล้ว ซื้อแล้วเนาะ ฮะ ออกทางนี้บ่ ออกไปเก็บก่อนบ่ แล้วจัง ตามเพิ่นไป ออกไปเก็บก่อนเนาะของ ตอนนี้เราก็กำลังสิออกเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งได้อย่างแน่เนาะ
หลายอย่างอยู่หน่อไม้แล้วก็หอยผัก
อืม พอ พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
เบิ่งหายังเนาะยังขึ้นดู โอ
ยังเหลือเงินสิบ้พันกีบเงินแสนหนึ่ง
เงินแสนหนึ่งเหลือเงินสิบพันกีบเนาะพ่อเนาะ
แม่นยังเหลือสิบพันกีบ
โอเค เราก็สิเอาของเก็บไว้ในรถเนาะบัดนี้
แม่นเก็บได้
แครอท หอย หอยเดือ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรากะ ไปเก็บไว้เลย หอยไว้ในรถนี่แหละเนาะ ตอนนี้เรากะสิกลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง ซื้อของเป็นเทียบที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้สาวทองกะสิ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เรากะสิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสิกลับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง